สวัสดีจ้า พามาชมบรรยากาศตามชายทะเลนะคะ นี่ ดอกทองอุไรบานเต็มเลย ตรงนี้จะเป็นเส้นทางไปเขาขาดนะคะ แม่รัตน์แวะมาเพื่อมาถ่ายบรรยากาศให้เพื่อนๆได้ดู น้ำกำลังขึ้น เงียบเลย ตอนนี้เป็นเวลา8 โมงเช้าทุกคนเขาก็ไปทำงานกันหมด แม่รัตน์ส่งข้าวที่โรงพยาบาล แม่รัตน์ก็เลยมาที่นี่นะคะ เปลี่ยนบรรยากาศ ถ่ายแต่สวนผักเดี๋ยวเพื่อนๆเบื่อ เดี๋ยวแม่รัตน์จะไปนั่งกินข้าวอยู่มุมด้านโน้น เดี๋ยวตอนนี้ถ่ายทำให้ดูตรงนี้ก่อน ตรงนี้ช่วงเย็นๆน่ะนั่งสบายเลยโต๊ะตรงนี้ ทางขึ้นเขาขาดจะขึ้นไปด้านโน้น เดี๋ยวเอาของขึ้นไปนั่งกินข้างบน มีแต่เสียงรถวิ่งไปวิ่งมา โอ้ได้ยินเสียงจักจั่น เปลี่ยนบรรยากาศนะคะเพื่อนๆ เนี่ยด้านข้างก็จะเป็นทะเล อุ้ยสตอ เดี๋ยวทุกคนจะเห็นไหมอยู่ไกลโน่นโน่นโน่น ต้นสตอ บนเขา เดี๋ยวไปนั่งกินตรงอุ้ยลูก <laughs> เดิน ไม่ดูทาง สะดุดเลย มานั่งตรงนี้ดีกว่า เพราะว่าหันหน้าไปทางถนนใหญ่ เพื่อความปลอดภัยของตัวเองแล้วก็หันหลังให้ ทะเล ให้เพื่อนๆได้ดูทะเลไปด้วย ถ่ายทำงานไปด้วยแล้วก็ดูความปลอดภัยของตัวเอง เพราะว่าตรงนี้บนเขา รถวิ่งผ่านไปผ่านมาแต่ไม่รู้ว่า มีคนแปลกหน้าแบบ อะไรไม่ดีมาหรือเปล่าเงี้ยแม่แล้วก็ต้องป้องกันตัวเองไว้ก่อนนะคะ ดูไว้ก่อน มาจากเพื่อนๆแม่รัตน์ซื้อไก่ทอดกับ ปลาทู กินนอกบ้านเอาง่ายๆรถวิ่งตลอดเลย กินไปก็ฟังเสียงรถไปนะคะ ข้างบนนี่จะเป็นโรงแรม ถ้ารถวิ่งขึ้นด้านนี้ก็คือก็เป็นพนักงานโรงแรมทั้งนั้นเลย แสงไม่ค่อยมี รู้สึกมืดๆเนาะ รถวิ่งตลอดเลย8 โมงกว่า คนเยอะเหมือนกันวิ่ง ขับไปขับมาฝรั่งก็เยอะ ขำตัวเอง รถเยอะเนาะ <laughs> ทั้งรถยนต์รถเครื่องวิ่งไม่ขาดสายเลย หายละ ไม่ได้ว่างเลยอ่ะ <laughs> ปลาทูตัว30 บาท ช่วงนี้แขกเยอะ โรงแรมเปิดใหม่ก็เยอะ คิดว่าจะเงียบสงบ ไม่เงียบเลย เสียงรถตลอดเวลาเลย ช่วงร่อน เทหมด กินคุ้มมาก นี่เก็บไว้ อันนี้จะเป็นหนังไก่ นักกีฬา ถีบจักรยานขึ้นเขา ที่มาช่วงเช้าเพราะว่า ถ้าสายๆไม่ได้แดดมันร้อน มาถ่ายทำงานไม่ได้ ร้อนมากๆไม่ดีช่วงเนี้ย โอ้ย คลิปยาวแล้วเนาะ เดี๋ยวก็คลิปนี้ก็เอาไว้แค่นี้ก่อนแล้วกัน ก่อนจากกันก็ ฝากช่องแม่รัตน์พาแซบด้วยนะคะ ช่วยกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้แม่รัตน์ด้วยนะคะ สวัสดีจ้า